โอเค ก็ ต่อกันอีกเพลงเลยแล้วกันนะครับเป็นเพลงซึ้งๆที่อ๊อฟอยากจะมอบให้กับทุกๆคนที่นี่นะ ไม่ว่าไปที่ไหน เจอคนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าก็ต้องร้องเพลงนี้ให้กับทุกคนฟังเพราะว่า ทุกคนเนี่ยก็เหมือนกับ เป็นคนแรกที่อ๊อฟคิดถึงเสมอตลอดเลยนะฮะโอเคมอบกับเพลงนี้ให้กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ เพลงนี้ขออนุญาตนั่งร้องแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับนะฮะอาจารย์จุฬานะฮะจากบางนาด้วยเนี่ยขอบคุณครับ ได้ยินคำว่าคิดถึงจากคนที่แสนคิดถึง เมื่อไรก็ซึ้ง แต่เธออย่าเพิ่งวางสาย รบกวนได้ไหม มีความในใจจะถาม ก็มีอยู่คำถามเดียว ก็ยังเป็นคำถามเดิมเป็นไรไหมเธอถ้าจะถามเธออีกครั้ง รบกวนหน่อยนะ ช่วยบอกฉันหน่อย นะเธอ ฉันเป็นคนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอบอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยิน รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย เธอ หมดแล้วเหรอฮะ ฉันเป็น คนแรกที่เธอคิดถึงหรือเปล่าแต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ คำว่าคิดถึงของเราเท่ากันไหมเธอ บอกให้ชื่นใจ สักนิดหนึ่งจะได้ไหม ก่อนนอนเธอคิดถึงใคร ตื่นมาเธอคิดถึงใคร กระซิบก็ได้ ถ้ากลัวใครจะได้ยินรบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ รบกวนหน่อยสิ ช่วยบอกฉันหน่อย สิเธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากมาลัยเลยไหม
ใครอยากได้ไมโครเวฟด้านนี้เลย25 บาท
นะ
จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับซื้อ4ใบได้กลับ4 ครั้ง
ฝากมาลัยหน่อย
เร็วเร็วเร็วบัตรเหลือน้อยแล้วราคาเกือบ 2,000 ไมโครเวฟ นะครับ
ด้วย
เอาเร็วเร็วเร็วไมโครเวฟราคา25 บาทด้านนี้เลย
บรรยากาศดีๆนะฮะก็ต้องคู่กับเพลงดีๆแล้วก็คนฟังที่หน้าตาดีนะ
มีครับมีแน่นอน ถ้าไม่มีไปรับแก้วจะเขียนคำว่าไมโครเวฟมารับได้เลย
<laughs> ยอมรับไหมฮะ อันนี้ยอมรับไหม ยอมรับเลย
ใครอยากได้ไมโครเวฟเร็ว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 
โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวไปต่ออีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับเพลง